ถึงจะปรับโฟมใหม่ที่เป็น FlyteFoam เนี่ย FF Turbo Plus มาแล้วเนี่ย มันดีขึ้น บอกเลยมันดีขึ้นนะครับ มันเบา น้ำหนักมันเบาลง มันโฟมมันแน่นขึ้น แต่ไม่ได้นุ่ม ความนุ่มมันจะเป็นอย่างนี้ แต่นี้นุ่มฟู นุ่มฟู นุ่มยุบดึง เห็นไหมครับ ถ้าจับดูก็รู้เนี่ย นุ่มดึง ดึง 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 นะครับ เปรียบเทียบว่าความนุ่มเด้งกับความ เด้งแบบ ไม่ได้นุ่มมากเนี่ยมันเป็นยังไง สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้ เราจะมา unbox บอกไม่ได้เอามานะครับ ให้ดูคู่นี้ อันนี้เป็นคู่ใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับ ที่สั่งไปนะครับ จาก 2 คลิปแรกที่ใส่ก็คือเป็นของน้องดิวโอ้ป้ายไม่ได้แกะเลยครับ ก็ยืมของดิวมาใส่นะครับ อันนี้คือให้เห็นว่าของใหม่มันสภาพขาวสวยน่าใส่ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเอาโซนะครับ ที่เราให้ไปแล้วฟังแล้วแต่มาดูสภาพเฉยๆว่าเป็นยังไงนะครับนี่ของใหม่ กับตัวนี้ Sky Paris นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองวิ่งเปรียบเทียบกับ คู่นี้ นี่ Rebellion Pro 2 ซึ่งคู่นี้มันกับ Paris Sky Paris เนี่ยผมว่า ต่างกันคนละขั้วนะครับ เป็น super shoe ที่ต่างกันคนละขั้ว เพราะฉะนั้นเลยอยากเอามาลองใส่เปรียบเทียบให้ฟังให้ดูว่า สิ่งที่ มันไม่เหมือนกัน feeling ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ พอเราใส่บางตัวที่ใส่แบบใส่ซ้ำๆเนี่ยเราก็จะ ไม่เปรียบเทียบไม่ถูกอ่ะเราต้องกลับมาใส่ตัวเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งว่า feeling มันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไง คนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบ แต่ละคู่มันน่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เรามาใส่ให้ดู แต่ก่อนที่เราจะไปวิ่งอ่ะเรามีนี่ ตัวช่วยสำหรับ คนที่ออกกำลังกายเจอแดดนะครับพนา Sun Care Stick นะครับเป็นครีมกันแดด SPF 50 นะครับ ตัวนี้ป้องกันแสงสีฟ้า ถ้าท่านไปดำน้ำเนี่ยมันก็จะป้องกันการไป รบกวนปะการังนะครับ ไม่มีสารที่ไปทำลายปะการังนะครับ แล้วก็กันน้ำด้วย มีควบคุมระบบ Oil Control หน้าไม่มันมาก ไม่ขาววอกนะครับ แล้วก็เป็น stick นี้เลย ทากันตรงนี้แหละ ก็ป้ายไปเลยครับ ป้ายไปก่อน หอม เป็นยังไงป้ายมาแล้ว ดูหน้าตัวเองหน่อยสิ โอ เค นะครับเอาป้ายไปก่อนแล้วค่อยลูบ ก็ง่ายดีนะครับ เรามาลองใช้ดู วันนี้เราเนี่ย ตอนนี้มันก็6 โมงกว่าๆแล้ว ลูบก่อน โอเค เรียบร้อย ทาไว้ก่อนก็ได้ครับ อย่าง ก่อนเราออกกำลังกายสัก 20 นาทีอะไรเงี้ยครับ นั่งวอร์มนั่งอะไรอยู่ก็ ทาได้กับตัวนี้ พนา Sun Care Stick นะครับ ใช้ง่าย 16 กรัม ไปหาซื้อได้ ตามลิงก์ ปิ้งแต่ไว้ insert ที่หลังแล้วกันนะ โอเคนะครับ นี่ครับ กล่องขนาดนี้ สำหรับคนที่เนี่ยออกกำลังกายตากแดด เดี๋ยวนี้ช่วงนี้นี่โอ้โห แดดร้อนด้วยนะครับ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ก็ทาไว้อะทากันไว้ครับ ไม่ใช่แบบ เราไม่ใช่คนแบบผิว ขาวอะไรนะแต่เราก็ทากันแสงที่มันจะเข้าไปในร่างกายเราอะพวกแสง UV หรือแสงอะไรเงี้ยทำให้มันไม่โดนทำร้ายไปมากกว่าเดิมเพราะเราไม่เคยทาแต่ก่อนนะเราก็จะแบบเล่นไปออกแดดก็เล่นเล่นไม่ค่อยได้สนใจ แต่พอเราอายุเยอะขึ้นหรือแก่ตัวลงเนี่ยความเสื่อมของเซลล์ผิวหนังอะไรมันก็จะมากขึ้นก็ทาไว้ก็ดีครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่ warm up ใน Rebellion Pro 2 ก่อนนะครับ Rebellion Pro 2 เนี่ยคือวันครั้งเนี้ย เป็นครั้งแรกเลยที่เอาเขามาวิ่งที่ลู่ยางนะครับ ยังไม่เคยเอา มาวิ่งที่นี่เลย ส่วนใหญ่จะออกวิ่งถนนกัน แต่มันก็จะมี feel ที่ความนุ่มๆเยอะๆหน่อย เพราะด้วยตัว Rebellion เนี่ยมันก็ นุ่มเด้งเยอะอยู่แล้วนะครับ มาเจอลู่ยางสังเคราะห์ที่นุ่มเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวลองมาวิ่งกันดู วันนี้ก็มาในชุดของ Concept Speed นะครับ เป็นตัวแข่งตัวแบบท็อปเลย ผ้าบางเบาระบายอากาศดีนะครับ ตัวเนื้อผ้านี่คือ แห้งไวนะครับ แห้งไวบาง แล้วก็ ตัดเย็บแบบไม่มีรอยตะเข็บนะครับ ก็ คือเป็นเสื้อ elite อ่ะเนี่ยผมใส่ บางทั้งชุดนะครับ แล้วก็มาดูนี่มาถุงเท้าด้วยถุงเท้าก็มี ถุงเท้า Concept Speed นะครับ อันนี้ก็วิ่งได้ปั่นจักรยานได้ ก็เหมาะกับหน้าร้อนนะ เหมาะกับช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนๆให้วิ่งระบายอากาศดี แห้งไว สมมติเราใส่เปียกๆเนี่ย เดินผึ่งพัดลมนิดนึงเข้าห้องแอร์แป๊บเดียวแห้งแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป warm ก่อน ลมเย็นดี เมื่อสักครู่เราวอร์ม 2 กิโลเมตรนะครับ กับ Rebellion Pro 2 Rebellion Pro 2 ก็ยังคงเป็นรองเท้าที่ มี feeling เฉพาะตัว มีรูปแบบการวิ่งที่เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ทั้งเรื่องการ รองเท้าสัมผัสพื้น แล้วก็ความนุ่มเด้งที่เกินกว่าใครที่เกินกว่าใคร แต่มันก็ต้องมีจังหวะมีท่ามีความเร็ว ที่ต้องวิ่งเขาอะให้ถูกนะครับ มันถึงจะวิ่งได้สนุก อย่างเมื่อสักครู่ก็เริ่มวอร์มไปแรกๆ ไม่ได้ใส่นานเหมือนกันนะคู่นี้ วิ่งช้าๆ6 pace 6ไปปลายไปถึง6 6ต้นๆเนี่ยณความเร็วนี้ ตัวเราจะยังไม่ได้ lean forward ไปข้างหน้าเยอะนะ ในการวิ่งมันก็จะช้าๆอยู่ เท้าที่สัมผัสพื้นมันก็จะออกแนวดิ่งมากกว่า นะครับ เวลาลงเราจะลงแบบ แนวดิ่ง แนวตรงอย่างเงี้ย เยอะกว่ามันก็จะรู้สึกว่า ความนุ่มเด้ง ความดันในช่วงกลางเท้าเนี่ย จะรู้สึกเยอะจนแบบ เฮ้ย จะวิ่งยังไง ดูไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นแบบนั้น แต่เมื่อเราลองวอร์มไปสักแป๊บหนึ่งโอ้เหนื่อยไหล ความเร็วลดลงความเร็ว pace ลดลง เร็วขึ้นเนี่ยไปที่ ผมว่า5:30ลงไป ความเร็วระดับเนี้ย ตัวเราจะเริ่ม lean forward ไปข้างหน้าหน่อย มันจะทำให้มุมที่ เท้าสัมผัสพื้นอ่ะ อยู่ในจุดที่เหมาะกับคู่นี้ จะทำให้ไม่รู้สึกดันอุ้งขึ้นมาในแนวดิ่ง มันจะ lean forward ไปข้างหน้าแล้วก็ เรียกว่า เนี่ยเดิมเราจะวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ lean มากใน pace ที่ช้า ความดันมันก็จะยังดันอุ้งอยู่ แต่พอเราความเร็วเพิ่มขึ้น lean ไปข้างหน้านิด นะครับ lean ข้างหน้า มุมที่ส่งแรงของไปเนี่ย มันจะพอดีกับ การออกแบบรองเท้าของเขา ให้พุ่งเอียงไปด้านหน้านิดหน่อยนะครับ มันก็จะเด้งส่งไปเรื่อยๆ จะไม่รู้สึก หงุดหงิด กับอุ้งเท้า คนที่รู้สึกวิ่งแล้วหงุดหงิดกับช่วงอุ้งเท้าของ Rebellion Pro 2 คือ คนที่วิ่ง ตัวตรง วิ่งแล้วทิ้งน้ำหนักในการก้าวลงตรงๆ มากเกินไปนะครับ อันเนี้ย จับ feeling ได้เวลาคนลองคู่นี้ของผมก็จะเป็นแบบนั้น มันเหมาะกับ วิ่ง lean forward นิดๆครับวิ่งใช้ความเร็วหน่อยใช้ความเร็ว5:30ผมว่าได้5:30ผมว่ายังวิ่งตรงนี้สนุกนะครับ แล้วก็ลงเต็มเท้าแล้วก็ยกออกไป ยกออกไปนะครับ มันจะมีความนุ่มเด้งเยอะเลยแหละ ตัวนี้นะครับ ผมว่าเยอะที่สุดแล้ว ความนุ่มนุ่มฟูนุ่มเด้งส่งอ่ะเยอะที่สุดแล้วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ character ของ Rebellion Pro 2 นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองวิ่ง 400 วิ่ง 1 รอบ 400 เมตรนะครับ ที่ pace ประมาณไม่เกิน pace 4 ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ เมื่อกี้ลอง Rebellion Pro 2 ไปแล้วนะครับ 400 เมตร 2 รอบ รอบแรกได้ 1 นาที 31 1.5 กว่าๆนะครับ เกือบ 132 รอบที่ 2 ได้ 131 นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณนี้ pace น่าจะไม่ถึง 4 นะครับ โอ้ร้อน อากาศร้อน feeling ของคู่นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็น นุ่มเด้งมาราธอนเนาะสายระยะทางไกล ความอะไรนะ ความนุ่มของมันอะ จะเยอะนะครับ จะเยอะแล้วก็ นุ่มเด้งส่งตลอดระยะทางนะครับ ถ้าเทียบกับวิ่ง 400อ่ะก็คงไม่เหมาะกับคู่นี้อยู่แล้วแหละนะครับ เพราะมันเป็นทางโค้ง ซึ่งคู่นี้ พอโค้ง 4 โค้งเนี่ย ก็จะมีอาการ เสียวๆแบบว่า ด้านข้อเท้านะครับ ด้านซ้ายที่โค้งอยู่ ก็ ปกติครับ ไม่ใช่รองเท้าลง track มันเป็นรองเท้าถนนรองเท้ามาราธอนยาวๆ แต่ feeling ของเขาอย่างที่บอกไปคือ นุ่มเด้งส่งตลอด <laughs> แรงต้องดี <laughs> ต้องควบคุมความเร็วของเขาให้ได้นะครับ การลงเท้าการกระทืบเท้าที่ แรงหรือที่เร็วเกินกำลังตัวเองเนี่ย ส่งผลให้ตัวเองเหนื่อยได้นะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ของ ตัว Rebellion Pro 2 นะครับ นุ่ม อ่ะเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนคู่นะครับ เดี๋ยวเอาปารีสมาใส่ warm แล้วก็ test 400 เหมือนกัน ถ้าไหว นี่ครับ ใหม่มากๆ <laughs> ใหม่จริงๆ ต้องใช้เยอะ First run เลยนะครับคู่นี้ สัมผัสแรก ที่ลู่ยาง สนามกีฬาอบจนนทบุรี อ่ะเรียบร้อยนะครับสองข้างเหมือนเดิมทุกคู่ นะครับ ลิ้น บางสั้นครับ รัดได้หนึ่งปม หนึ่งปมหูกระต่ายนะครับ feeling ของสองคู่นี้ต่างกันชัดเจนเลย นี่ แน่น Sky Paris นี่แน่นนะครับ ต่างกับตัวนั้นชัดเลย โอ้โห สุดโต่งมาก นะครับ เดี๋ยวไป jog ก่อน วอร์มเรียบร้อยแล้ว1กิโลกับคู่นี้ครับ feeling เหมือนเดิม แต่ที่ต่างจากคู่ที่ลองของน้องดิวก็คือมันยังใหม่อยู่คู่นี้ มันมีความแบบ firm แข็งมากนะครับ firm แข็งต่างกับคู่นั้นชัดเจนเลยถ้าเราเปรียบเทียบกัน รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ แน่น นุ่มแบบแน่นๆ แล้วก็เบา เบามาก upper ข้างบนนี่คือแบบ โคตรแบบ racing เลย แบบบางนะครับ บางและเบาโปร่งนะครับ feeling ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเล่าในคลิปที่แล้วคือ ช่วงเท้าจะมีความสบาย ช่วงนิ้วเท้านะครับตรงช่วง toe box เนี่ยจะมีความสบาย แล้วก็จะกระชับเข้ามาในช่วงอุ้งเท้า นะครับจนถึง heel cup เลยจนถึงส้นเลยมีความกระชับด้านหน้าจะปล่อยสบาย feeling ของการสัมผัสพื้นลงพื้นเต็มดีครับ เหมือนที่เล่าในคลิปที่แล้ว แต่ feeling นี้แบบต่างกับ Rebellion Pro 2 ชัดเจน โอเค เดี๋ยวเราไปลอง 400 เมตรกัน เรียบร้อยแล้วครับ กับ 400 เมตร คู่นี้ ชึบนี่ 2 รอบนะครับ test ไป 2 รอบ ก็ รอบแรกของ Sky Plus เนี่ย ก็วิ่งไป 1.31 เท่ากันนะครับ แต่อีกรอบนี้คือ อีกรอบวิ่งไป 1.26 นะครับ รอบที่หลัง รอบที่ 2 ของตัว Sky Paris เนี่ย 1.26 ก็เร็วขึ้นจากการโฟกัสที่การ ลงน้ำหนัก แล้วก็ลงน้ำหนักที่ช่วง forefoot นะครับ แล้วก็ถีบเยอะหน่อย ก็ได้ความเร็วขึ้นมา สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอยากมาลอง ให้เข้าใจอีกทีหนึ่งว่า feeling ของ 2 คู่นี้เนี่ยนะครับ ตัว Sky Paris กับตัว Rebellion Pro 2 ที่ผมชอบเปรียบเทียบว่าความนุ่มเด้งกับความ เด้งแบบ ไม่ได้นุ่มมากเนี่ยมันเป็นยังไงนี่นะครับ นี่คือ ไม่ได้นุ่มมาก นะครับ ถึงจะปรับโฟมใหม่ที่เป็น FlyteFoam เนี่ย FF Turbo Plus มาแล้วเนี่ย มันดีขึ้น บอกเลยมันดีขึ้นนะครับ มันเบา น้ำหนักมันเบาลง มันโฟมมันแน่นขึ้น มันแน่นแล้วก็มันแบบเด้งส่งไวมันเด้งส่งไวนะครับ มันนุ่มแค่นิดนึง จังหวะนุ่มนุ่มแค่รู้สึกไม่ให้มันกระด้างมากนะครับณตอนนี้ลองก็ไม่ได้กระด้างเท่ารุ่น Sky Plus นะ โอเค อย่างที่บอกไปแหละ มันนุ่มขึ้นแต่ไม่ได้นุ่ม ไม่ได้นุ่มกลับมาตัวนี้ ความนุ่มมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือความนุ่ม นี่ความนุ่มเด้งของจริงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาบอกว่าอันนี้นุ่มขึ้น มันไม่ได้นุ่มแบบนี้มันนุ่มนุ่มกว่าตัวเดิมนะครับ นุ่มกว่า Sky Plus คือ นุ่มเด้งส่งไว นุ่มโฟมแน่นๆ นุ่มๆแน่นๆนะครับแต่นี้นุ่มฟู นุ่มฟู นุ่มยุบดึงเห็นไหมครับ ถ้าจับดูก็รู้เนี่ย นุ่มดึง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  นะครับ มันก็จะมีความ ต่างกันตรง feeling ของความนุ่มนะครับ อ่ะ อันนี้คือคร่าวๆเนาะ ต่อไปเมื่อกี้ที่เราลอง 400 เมตร กับ 2 คู่นี้ วิ่ง 400 เมตรที่เวลา 1 นาที 31 วิเนี่ย มันจะต่ำกว่า pace 4นะครับ ที่ความเร็วนั้นเนี่ย ตัว Rebellion Pro 2 ก็ยังคงมีความ นุ่มเด้งส่งอยู่ตลอดเวลานะนุ่มเด้งส่งตลอดเวลานะครับ ก็เป็น feel ที่ถ้าคนวิ่งถูกนะครับ อย่างที่บอกว่าวิ่งถูกจังหวะของรองเท้าลงให้ถูกเนี่ย ก็จะได้ความรู้สึก นุ่มดึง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 ส่งไปตลอดเวลานะครับ คุมความเร็ว คุมแรง คุมขารอบขาตัวเองให้ดีนะครับ มันก็จะพาไปได้ นะครับ อันนี้ Test ไป2รอบ มี รู้สึกว่ามีความเหนื่อยนะมีความที่ควบคุมกับ การเด้งของเขาอะ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะส่งผลต่อความเมื่อยล้าระยะยาวไหมถ้าเกิด ด้วย pace นี้นะกับการวิ่งยาวๆอย่างถ้าคนเอาคู่นี้วิ่ง pace 4มาราธอน <laughs> หรือ half เนี่ย จะเมื่อยไหมอันนี้ไม่รู้ยังไม่เคยลองเรายังไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะครับเราลอง half คู่นี้ก็ประมาณ pace 5.5ประมาณนั้นนะครับมันก็นุ่มส่งได้ดีแต่ถ้ากดเร็วกว่านั้นเนี่ย ความเมื่อยล้าจากการที่ต้องควบคุมความนุ่มเด้งของมันเนี่ย มันจะเมื่อยไหมเนี่ยเป็นคำถามที่ผมยังไม่รู้ เพราะผมยังไม่เคยลองนะครับอ่ะตัวนี้กลับมาตัวนี้ สิ่งที่แตกต่าง อย่างชัดเจน ก็คือ1ความเบาแล้วแหละตัวนี้น้ำหนักน้อยกว่าอันนี้190 กรัมในไซส์28 2ความคล่องตัวคล่องแคล่ว เด้งส่งไว เด้งส่งไว คู่นี้ โหวางแล้วยกวางแล้วยก อยากเร็วใช่ไหมเร็วก็เน้นหน่อยตอนลงนะครับเน้นหน่อยปุ๊บกด แล้วถีบออก มันจะไม่ได้นุ่มเด้งแบบนี้นะความรู้สึกมันจะไม่ได้แบบนี้เลยคนละแบบเลย มันจะไม่ได้เด้งส่งให้เห็นชัดเจนแบบนี้มันจะไวมากตัวเนี้ยถ้าเรากระทืบลงปุ๊บมันจะมีแค่จังหวะเสี้ยววินาทีที่แบบ ชึบ เด้งขึ้นไปเลยปุ๊บอย่างนี้เลยครับไม่เหมือนตัวนี้ อันนี้ดึงปึ้มดึงค่อยไปอันนี้เห็นชัดเจนแต่ตัวเนี้ย ลองกดดูสิลองวิ่งลองตะปบลองถีบตัวดันถีบตัวส่งหน่อยดิคู่นี้เนี่ยรอบ2ที่ผมลอง รอบแรก1นาที31รอบ2 1นาที26 1นาที26 1นาที27นะครับเพราะจากการกด ออกแรงกดเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวไป ดูในรายละเอียด นี่ผมดูที่ เพจแต่ละตัวนะ ตัวนี้นะครับรอบแรก วิ่งไป400เมตรวิ่งไป1นาที32นะครับ ความเร็วเพจอยู่ที่ประมาณ 3.42 นะครับ 3.42 3.43 ตัวนี้นะรอบแรก รอบที่2ตัวนี้ก็คือ 1.31 นาทีเพจ 3.42 นะครับตัวนี้ เร็ว ตอนแรกว่าจะวิ่งเพจ4ถ้วน <laughs> การน้ำหนักไม่ถูกมาดูตัวนี้ ตัวนี้รอบแรก400เมตรรอบแรกเราวิ่งไป เพจ131เพจ131กว่าๆก็ 3.43 ประมาณ 3.43 นะครับมาตรฐาน รอบที่2กดน้ำหนักไปหน่อยนะครับกดน้ำหนักไปหน่อย1นาที26ที่เพจ 3.31 เรามาดูคู่นี้กัน เรามา ดูคู่นี้กันว่าเป็นยังไงรอบแรกคู่นี้นะครับ 3.43 เฉลี่ย ความเร็วสูงสุดตอนออกตัว 3.28 นะครับ Cadence เฉลี่ย 171 นี่ 171 นะครับ maximum ก็คือตอนแรก 190 ไปดูที่ ระยะ 9 ระยะ 9 ตัวนี้ 1.57 1.57 นะครับ 1.57 เมตรนะครับอันนี้รอบแรกนะ ต่อไปไปดูรอบ 2 ของตัวนี้นะครับ รอบ 2 ก็วิ่งเร็วขึ้น 1.26 1.26 นะครับ ไปดูที่ชาร์ตก่อน maximum ตอนออกตัว 3.23 เฉลี่ย 3.31 นะครับ ได้ยินเสียงก่อสร้างไหม <laughs> เขาก่อสร้างอยู่นะตรงนี้ ทำอะไรใหม่ไม่รู้ ทุบอัฒจันทร์ทิ้งนะครับ โอ้เอเวอเรสเฉลี่ยครับ 180 maximum 187 สำหรับรอบที่ 2 ที่วิ่ง pace 3.31 นะครับ แล้วก็ไปดูที่ stride range 1.58 ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน 1.58 กับ 1.57 สองรอบนี้ความเร็วต่างกัน ผมวิ่ง ความเร็วต่างกัน แต่ cadence ต่างกัน cadence รอบ 2 จะ สูงกว่า เลยเร็วกว่า cadence สูงกว่าเลยเร็วกว่า แต่ความยาวก้าวผมไม่ต่างกันคือประมาณ 100 1.57 1.58 นะครับอันนี้เป็นข้อมูลสถิตินะครับ จากการลองวิ่งจริง แล้วมาดู Mizuno บ้าง เดี๋ยวจะน้อยใจนะครับ Mizuno รอบแรก Mizuno รอบแรกนะครับ ไปดูระยะก้าวเลยแล้วกัน Mizuno รอบแรกก็เป็น 1.38 1.38 ระยะก้าวน้อยกว่า ระยะก้าวน้อยกว่า 1.38 นะ มาดู ไปดูชาร์ตของเขานิดนึง 1.38 ของเขา cadence โอ้ cadence 178 ตัวนี้เป็นสาย cadence ป่ะ อันนี้ 178 นะครับ 178 แล้วไปดู 400 เมตรอีก 1 รอบ รอบที่ 2 ของ Rebellion Pro 2 นะครับ Average Cadence อันนี้เดี๋ยวนะ นี่รอบ 2 วิ่ง Cadence 180 สูงขึ้น รอบ 2 180ก็มาตรฐานเนาะ มาตรฐาน 180 นะครับ แล้วก็ ระยะความยาว 9 1.5 1.5 นะ 1.5 ตัวเนี้ย ต่างกัน ความยาว 9 ตัวนี้ต่างกัน อันนี้เฉลี่ย 1.5 ที่เพจใกล้เคียงกันนะ ตัวเนี้ย 1.57 ต่างกันประมาณ 7 เซนมั้ง7 เซน 1.57 1.58 ในแต่ละรอบนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ที่ความเร็ว ต่างกัน pace ที่ระยะ 400 เมตร pace ประมาณ 3.43 กับ 3.31 นะครับ cadence ต่างกัน ระยะก้าวไม่ต่างกัน ระยะก้าวประมาณ 1.57 1.58 เท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันที่ทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นคือ cadence มันเร็วขึ้นจาก cadence เอางี้แล้วกันระยะก้าวมันใกล้เคียงกัน 1.57 1.58 แต่รอบ 2 ที่วิ่ง pace 3.31 เนี่ยคือ cadence มันเร็วขึ้น โอเค cadence มันเร็วขึ้น งง <laughs> อะไรวิ่งไปก็งง แต่ตัวนี้ ระยะก้าว 1.5 นะครับ น้อยกว่า cadence ที่ประมาณ 180 cadence ประมาณ 180 ก็โอเคนะ วิ่งที่ความเร็วนี้ โอเคเรียบร้อยวันนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังคือ ความแตกต่างกันของ 2 คู่นี้ super shoe 2 คู่นี้นะครับว่า character เขาเป็นยังไง นุ่มเด้งฟู แน่นเด้ง ฉับไวนะครับ ก็คือ ลักษณะของ 2 ตัวนี้ที่ชัดเจนว่าใครชอบแบบไหน ส่วน ตัวนี้ก็จะวิ่งยากหน่อยนะครับ เน้นลงที่ตรงกลางนะครับ เท่านั้น <laughs> กลางเท่านั้นนะครับ กลาง กลางเพื่อส่งไปข้างหน้านะครับ ลงกลางแบบเอียงเอียงนิดนิดเอียงนิดนิดแบบมี lean forward นิดนิดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มุมเท้ามันจะเอียงนิดนิดเราลงกลางแหละ แต่เท้าที่เราใส่รองเท้าใน position ที่รองเท้าออกแบบมา มันจะทำมุมเท้าให้เอียงนิดนิดนั่นแหละ พอลงปุ๊บมันจะถูกผลักไปข้างหน้าอย่างชัดเจน อย่าไปฝืนลงที่ forefoot หรือกลิ้งที่เท้าจะไม่ได้ประโยชน์กับคู่นี้นะ จับ feeling ดีๆ แล้วคู่นี้เนี่ย5 pace 5ครึ่ง5ครึ่งลงไปสนุกนะครับ จะสนุกจะวิ่งง่าย ส่วนคู่นี้ ดิบ <laughs> ดิบคือแบบดิบกว่าตัวนี้นะ ก็จะเป็น racing มากนะครับ เบาโปร่งโล่งสบายข้างบนนี่คือเป็น feel แบบ racing แบบจ๋าๆเลยบางนะครับ แล้วโฟมก็นุ่มแน่นเด้งไว นุ่มแน่นเด้งไวนะครับ แล้วก็มีความ นุ่มลดความกระด้างจากเดิมจาก Sky Paris เดิมนะครับ อันนี้คือตัวนี้ที่มาเปรียบเทียบกันนะครับ ผมใช้ Sky เนาะ Edge ไม่ได้ลองแล้วก็รู้สึกไม่ชอบไม่ได้ชอบ Edge นะครับ ชอบ feeling ของตัว Sky มากกว่า อ่ะ วิ่งวันแรกนะครับ ทำมันไม่สกปรกเท่าไหร่อ่ะ วิ่งวันแรกก็ warm 1โล แล้วก็วิ่งอีก 400 เมตร 2 รอบนะครับ ก็ประมาณเกือบ 2 โล กับคู่นี้บนลู่ยาง นะครับ ก็จะมีความเลอะๆนิดหน่อยนะครับตรงขอบโฟมอะไรพวกนี้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมเตือนบอกว่าระวังตัวนี้หน่อยนะครับ อาจจะเสียดสีถลอกตรงนี้สีนี้จะลอกก่อน ใครเป็นก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ นุ่มแน่นตามสไตล์โฟมใหม่ FF Turbo Plus นะครับ แน่นมากแน่นจัดๆโอ้โห ชอบตอบสนองไวๆนะ อันนี้ข้อดีคือมันจะไม่กินแรง มันจะไม่กินแรงตอนที่มันยวบ เหมือนโฟมเหมือน Mizuno นะ มันจะ Energy มันจะ return เป็นพลังได้เลยอ่ะมันปึ๊บปึ๊บลงปึ้งส่งลงปึ้งส่งต่างกับตัวนี้ นุ่มเด้งกดรับซับแรงนิดนึงปึ้งแล้วค่อยเด้งออกไปแล้วค่อยเด้งออกไปจะต่างกันนะการกินแรงก็จะต่างกัน อยู่ที่ระยะที่เอาไปใช้จะเอาใช้แบบไหน pace ที่จะใช้ใช้แบบไหน ต้อง balance ให้ดีนะครับทั้งสองคู่ก็มีข้อดีข้อเหมาะสมที่เราไปใช้ในแต่ละระยะแต่ละความเร็วนะครับก็ไปลองใช้ดูนะครับโอเค วันนี้ 8:12 แล้วนะครับ ก็ดีที่ไม่ตาย <laughs> ไม่ใช่ อากาศก็ยังมีลมนะครับที่นี่มีลมเย็นนะครับถึงจะแดดจะร้อนแต่มันก็มีลมเย็นสบาย ลมพัดโชยอยู่นะครับ ไปครับแล้วเจอกันกับวิ่งเล่น EP ถัดไปนะครับกับคู่นี้ก็คงยังต้องใส่มาลองให้เพื่อนๆฟังอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับการ ปรับโฉมใหม่นะครับ Move Step Position ของตัวเองขึ้นมาใกล้เคียงพวกตัวท็อปที่แข่งกันอยู่ในตลาดช่วงนี้นะครับโอเคไปแล้ว ร้อนหิวข้าวไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน